เอาก็ คนบุกคนบันที่สร้างไปได้มาจุดนี้ นั่งแต่สุดยอดกันนะ เจอหยังต่อหยังมาหลายอยู่ <laughs> โรคนั้นมันเป็นโรคความดันมันเวียนหัวมันเวียนหัวมันเวียนหัว
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ของอีหลาน้องอิงคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกับพญายม JO1 นะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อผู้พอท่านได้กดก็ได้นะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงพี่น้อง เมื่อวานนี้น้องฟ้าใสนะฮะเพิ่นก็ได้ไปพุ่นตัวพี่น้อง เพิ่นไปบ้านน้องคู่พุ่นพอดี วงสองเนาะไปเล่นอยู่ศรีสะเกษ น้องก็เลยได้แวะหาแม่หน่อยนะครับก็มีแต่แม่หน่อยเนาะอยู่บ้าน กับทีมงานของเรานั่นล่ะพี่น้องเรานั่นล่ะเอื้อยๆน้องๆเราล่ะมาซอยเนาะแม่บ้านพ่อบ้านให้เราช่วงนี้น้องก็ได้ไปแวะแม่หน่อยนะครับก็ถามข่าวๆแม่หน่อยเป็นจังได แม่หน่อยเราก็บ่สำบายแล้วเป็นความดันพี่น้องความดันเบาหวานกินยารักษาเจ้าของเราว่าอันไปสู้ขึ้นหลายก็คือว่าล่ะเนาะครับความดันนี่ห้วยวูบบาดเดียวเท่านั้นเด้ นะฮะย่ำสิขึ้นสิเป็นนี่โอ้ยบอกบ่ได้ทุกความดันนี่หน้ามืดตามัววินแล้วก็ล้มทวนโลดแล้วเห็นหลายคนแล้วเนาะครับอันนี้ก็ให้เรารักษาเนื้อรักษาตัว ความเป็นห่วงลูกเราก็โอ้ยสุดๆนะฮะห่วงน้องอุ๋งอิ๋งนี่ล่ะน้องอิงก็คือฮอดแม่ได้บัดนี้ ให้ว่าเที่ยว โทรหากันอยู่เบิดมื้อแม่หน่อยว่ามื้อละ 2-3 เที่ยนะฮะคือว่าล่ะแม่กับลูกเนาะเป็นห่วงกันเรื่องธรรมดา เราก็มีลูกสาวเดียวเราก็ห่วงตัว ลูกสาวดีปานนี้ผู้ใดสิบ่ห่วงเนาะ นะฮะแต่ว่าเราก็จำเป็นถึงบุญกฐินนำนี่ล่ะพี่น้อง บุญกฐินนำเราสิปล่อยทางนี้ก็บ่ได้คือกันมันบ่มีผู้ใดดูแลซอยเราห่างแต่คนก็โอนเงินโอนทองมาจังซี่เนาะบ่มีผู้ใดเฮ็ดบัญชีให้เราเราก็ต้องได้เฮ็ดเอาเองห่างเที่ยพ่อแม่ FC เพิ่นมาแวะจังซี่เพิ่นมาร่วม ทำบุญกฐินนำแม่พี่น้องก็ได้จดชื่อจดหยังถ่ายรูปถ่ายหยังกับเพิ่นจังซี่เพราะว่าบ่าวโทนก็บ่อยู่แล้วเด้ไปแล้วเด้ไปเบิดแล้วทีมหลังบ้านเก่านะฮะน้องฟ้าใสเพิ่นเลยได้มาแวะบ้านพี่อุ๋งอิงนี่แหละพี่น้องน้องก็ได้ร่วมทำบุญนำเนาะบุญกฐินในครั้งนี้นะครับทางด้านแม่หน่อยได้บอกได้สอนหลายอย่างในตัวอีหลาอดเอาว่าซั่นต้องอดให้คักๆบ่แม่นว่านั่นว่าทั้งอดทั้งขยันพุ่นล่ะพี่น้องทั้งขยันทั้งอดทนสู้สู้คักๆว่าซั่นน้องอิงนี่ผ่านมาแล้วว่าซั่นละว่า น้องฟ้าใสก็มีแต่จ้าจ้า <laughs> นะฮะเอาอีหลาขอให้คิดดีทำดีกับพี่อุ๋งอิงก็มีแต่สิ่งดีๆตามมาเด้อสิบอกให้นะฮะต้องฮักพี่สาวอุ๋งอิงนี่ด้วยความจริงใจเด้บ่อนมารอเอาอันนั้นผู้ติดตามมารอเอายอดวิวแล้วก็หนีไปจังซี่ไปเป็นผู้อื่นเป็นไอดอลต่อไปเรื่อยๆจังซี่มันก็มันบ่แม่นแนวเด้ ฟ้าดินเพิ่นมองเห็นอยู่เด้แม่น คนเฮามองบ่เห็นกับฟ้าดินเป็นพยานนะฮะผู้ใดเฮ็ดดีคิดดีทำน้องก็สิมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะฮะต่อไปภายภาคหน้าอีหลาก็ต้องขยันอดทน ผู้ใดสิคอมเมนต์มาว่าจังได๋ก็สร้างบ่ต้องไปสนบ่ต้องไปอ่าน หาลางเที่ยก็บล็อกไปโลดคันคอมเมนต์แห้งๆเนี่ยบล็อกไปเลยนะฮะคือน้องหญิงนี่ล่ะ เห็นบอกพ่อโจบอกเราว่า อย่าไปอ่านคอมเมนต์มันสิเฮ็ดให้เสียหลัก มันสิไปบ่ถึงจุดเป้าหมายที่เฮาวางไว้นะฮะสิ่งทุกอย่าง มิฉะนั้นแล้วน้องฟ้าใสให้เอาพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลเด้อทุกสิ่งทุกอย่างน้องจะสำเร็จนะครับ ดีแล้วน้องมาถึงทางแล้ว เพราะว่าพ่อแม่แฟนคลับแฟน FC ของน้องอุ๋งอิ๋งนี่เพิ่นใจกว้างใจขวางวันพูดแล้วมหาสมุทรทะเลพูดแล้วนะฮะถ้าบ่มีผู้ใดมาว่ามาตำหนิน้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็บ่ได้ออกมาเว้ามาเถียงกันเด้เนาะ FC ต่างคนต่างม่วนเสเฮฮานำกันว้ายมันม่วนโพดแล้วแม่นบ่ เฮาบ่ต้องไปอิจฉาบ่ต้องไปแบ่งพรรคแบ่งพวกนะครับน้องก็สิอยู่ได้ยาวเด้อ นะฮะทุกสิ่งทุกอย่างก็คือแม่หน่อยเราก็บอกแล้ว เราสอนหลายอย่างอยู่เด้เมื่อวานนี้เนาะก็น้องสิไปล่ำนะ ดีแล้วอีหลามาแวะบ้านพี่สาวบ้านพี่อุ๋งอิ๋งเนาะเพิ่นก็สะออนตาบ้านเอื้อยเพิ่นล่ะปาดมาหลังใหญ่แท้ว่าซั่นหนูจังได๋ยังสิได้เนาะว่าซั่น <laughs> อดเอาตัวอีหล่าวาสนาคนเฮามันก็ต่างกันไปเนาะคือน้องอิงเล่าออดิชั่นมื้อแรกเราก็ดังเลยแม่สิพาพี่น้องมาเบิ่งบางช่วงบางตอนเนาะที่น้องฟ้าใสไปแวะแม่หน่อยเนาะเอาเชิญครับ
ก็สะพานมาได้แต่ละเก่าก็ คนตกคนบันที่สร้างไปก็ได้มาจุดนี้ นั่งแต่สุดยอดกันนะ เจอหยังต่อหยังมาหลายอยู่ มันเป็นโรคความดันมันเวียนหัวเห็นมันเวียนหัวมันเวียนหัวไง แต่มันบ่มีความดันมันก็บ่เป็นหยังหรอกมันก็ไปได้ปกติ แต่ว่าแม่หยุดพักๆแม่ก็ต้องเอาชีวิตเจ้าของในนั่งนี่กันบ่ไหวอีหลีก็พักจังซี่ ตัวเองกันมีพี่มนต์อิงมีพ่อเอกมี CMC นะ นั่งก็ใหญ่ขึ้นหลายเติบแม่อยู่หลังนี้จะโดนแล้วอันนั้นหลังของเพิ่นเพิ่นสร้างแม่ให้เพิ่นอยู่ เป็นจังได๋เมื่อยบ่เมื่อยบ่ มันมีสุบอนลูกอดเอา
อดเอา ไม่แล้ว
อดเอา เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เบิ่งพี่เองแม่เป็นอย่างผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายแฮง นางยังสู้ได้ สู้เอา
มองมาสักปังแม่ ปีแรกค่ะ
มันบ่เกินความสามารถเฮาดอกคันใจเฮาสู้แล้วเฮาเฮ็ดหยังมันก็สำเร็จอดมันอยู่ที่ความอดทน มันอดทนมันยัง อดแล้วก็กั้นให้ได้ ทุกอย่างมันจะดีเอง แม่ก็ว่าเอ้าเพิ่นว่าน้องฟ้าใส น้องฟ้าใสคือบ่เห็นแต่เขาว่า
เราฟ้าใส เราฟ้าใสของกระตือน
แม่เบิ่งก่อนดึกๆคันแม่สิแวะไป
โอเคค่ะนี่นะคะพ่อแม่พูดในเบื้องคลิปนี้แม่หน่อยจะไปให้กำลังใจนะคะ
แล้วเพราะมันใกล้มื้องานแล้วแม่เลยปล่อยให้อยู่บ่ได้วันที่28นี่พี่หมอนเพิ่นลาแม่ก็เลยว่า น้องสิไปจังใดเนาะแม่ก็อยากไปบัดนี้ทั้งพี่กับทั้งพี่บัดนี้ FC ก็สิมาทั้งพี่แม่ก็เลยเฮ็ดจังใดอยู่นี่แม่
ลากลากมาได้วันนี้เลย
พี่หมอนอิงไปอันเพิ่นมีธุระวันที่28มันเป็นงานเมืองเพชรบูรณ์แม่เลยว่า สิเฮ็ดจังใดน้องห่วงทั้งพี่น้องห่วงห่วงทั้งพุ่นก็ห่วงบัดนี้ ก็เลยคุยนำพี่อันอุ๋งอิงว่า วันที่28คันแม่บ่ได้ไปก็เบิ่งเจ้าของ ว่าคนน่าสิหลาย
นั่นแหละครับมีแต่แนวดีๆเนาะแม่หน่อยเราก็บอกเราก็สอนน้องฟ้าใสไปนะครับอีหลาก็ ปฏิบัติตามเด้อบัดนี้อีหลากำลังสิมีแสงได้เดี๋ยวนี้คนกำลังสิให้จักหลายนะฮะแฟนคลับแฟน FC ทั่วโลกทั่วประเทศเพิ่นก็จ้องตามองเบิ่งอยู่เด้นะฮะถ้าผู้ใดเข้ามาเฮ็ดดีซื่อสัตย์ซื่อตรงต่ออีหลาด้วยความจริงใจแฟนคลับแฟน FC เพิ่นแฮ่งดีใจนำนะฮะเพิ่นก็สิได้เอ็นดูหุ่มหอมบ่ว่าสิเป็นทิปมาลัยบ่ว่าสิเป็นกดไลค์กดแชร์จังซี่เนาะ เห็นบ่มามือไปเล่นอยู่โนนสังน่ะเนาะมาแวะ พี่อุ๋งอิ๋งแล้วก็ไปหาพี่อมแอมเนาะ นั่นล่ะป๊าดพี่น้องตะกอน ยอดวิวเพิ่นเท่าใดฮู้บ่พี่น้องหลักร้อย800 500 1,000อย่างสูงสุดบ่เกิน 4-5,000 บาทนี้เป็นจังไดพี่น้องเพิ่นมาหาอีหล่าคืนเดียวตื่นขึ้นยามมาเช้ายอดวิวเพิ่น 4-5 หมื่น <laughs> เพิ่นตกใจบัดนี้เพิ่นไปไลฟ์สดอีก คนเบิ่งเป็น1,200 3,000เอ้ยคอมเมนต์แล่นลือๆๆเพิ่นจนตกใจแปลกใจหลายว่าซั่นบ่เคยพบเคยพ้อเป็นตาเงือดหลายว่าซั่นเพิ่นว่าแปลกประหลาดว้ายลองเบิ่งแล้วน้องฟ้าใสเอ้ยอย่ามาเล่นกับระบบอุ๋งอิ๋งนะจ๊ะ โพดพวกบกโม่บักแตงอยู่แล้วนะครับประเภทยอดวิวผู้ติดตามก็สิเพิ่มขึ้นได้บัดนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งอีหลาเกือบไปแล้วเมื่อคืนนี่เกือบพี่น้องฝนตกใส่เวทีเวทีมันลื่นบัดนี้อีหลาออกมาตอนคอนเสิร์ตนะแม่ห้างมหาเสน่ห์เนาะแม่ห้างน้อยเพิ่นนั่นล่ะ โอ้ยใครตัวกับแม่นยางแห้งกว่านี้มันทวนเลยบัดนั้นไปครูหมอนอิงนี่ต้องชื่นชมเราเลยครับเรามือเร็วขนาดเศร้าน้องไว้ท่านมันน้องก็เลยบ่ทันได้เสียหลักหลายปานใดนะฮะ โอ้ยโชคดีโชคดีนะครับแล้วก็เอาโชคเอารางวัลกับอีหลาไปนำเด้อเพิ่นบอกหวยนำเด้งวดนี่ ถ้าผู้ใดเอาทิปให้นักดนตรีคนละเศร้าก็สิได้โชคนำอีหลาว่าซ่าน นักดนตรีมี15คนพี่น้องเสือเด้อ15 <laughs> เอาจบคลิปนี้ก็ลาพาจากพี่น้องไปเลยเด้อพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพ่อใหญ่นิยม JO1 นี่ล่ะพี่น้อง ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับเดินทางไปไสก็ปลอดภัยเหตุการณ์ในงานให้เจริญรุ่งเรืองเฮงๆปังๆสวัสดีครับ
ละเป็นโสดมาและมีคนเปรี้ยวแล้วหรือยังมีบ้างนางเดินทางมาพอโอ้นาคันได้หาว่านั่นละพาโลกว่าเดิมเดิมคนดีละเป็นโสดมาและมีคนเปรี้ยวแล้วหรือยังมีบ้างนางเดินทางมาพอแฟนว่าลำถูกหล่อคันได้ออนได้ออนได้อออออคันได้ออนได้ออนได้ออออออ FC น้องอุ๋งอิ๋งส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า จ้า ยังก็แม่แม่อย่าฟังให้หนูย่างไปหนูมือลงหนีจังแด่บัดนี้แต่ร้องเพลงมันก็ยังสิว่ามือเหรอ
เอามาเด้อพ่อเด้อ ลาออกแล้ว
ออกไปใส่
ออกมานี่ล่ะ 15 คนแม่ ผู้ใดสิให้เนาะจ้าท่านให้ได้โชคคนนี้นี่
นั่น